COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
เช้านี้เรามาเฝ้าเดี่ยว ด้วยกันนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่107ข้อ1ถึงข้อ9จงขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงแสนดี ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิรันดร์ ให้ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงไถ่กล่าวเช่นนี้ คือผู้ที่ทรงไถ่จากเงื้อมมือของศัตรู ผู้ที่พระองค์ทรงรวบรวมมาจากดินแดนต่างๆ จากตะวันออก และตะวันตก จากเหนือและใต้ บางคนระเหเร่ร่อนอยู่ในถิ่นกันดารแห้งแล้ง ไม่พบทางไปเมืองที่พวกเขาจะตั้งถิ่นฐาน พวกเขาทั้งหิวและกระหาย อ่อนแรงใจจะขาด แล้วพวกเขาก็ร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าในความทุกข์ยาก พระองค์ก็ทรงปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์เข็ญ พระองค์ทรงนำพวกเขาไปในทางตรง ไปเมืองที่พวกเขาจะตั้งถิ่นฐานได้ ให้พวกเขาขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์และสำหรับพระราชกิจมหัศจรรย์ของพระองค์ที่ทำเพื่อมนุษย์ เพราะว่าพระองค์ทรงทำให้คนที่กระหายได้อิ่มเอม ทรงให้ผู้ที่หิวโหยอิ่มด้วยสิ่งดี เรามาใคร่ครวญด้วยกันนะคะ พระธรรมสดุดีบทนี้ถูกเขียนขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในการกลับมา จากการเป็นเฉลยที่บาบิโลน หลังกลับมาจากการเป็นเฉลย ที่ต้องเดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร หิวอาหาร แล้วก็กระหายน้ำไม่มีความหวังว่าจะได้เสบียงอาหารมาจากที่ไหน รู้สึกหดหู่ใจ ส่งผลกระทบต่อจิตใจที่จะนึกถึงพระสัญญาของพระเจ้า และการอัศจรรย์ต่างๆที่พระเจ้าเคยทำต่อพวกเขา เขาหมดหนทางจึงเรียกหาพระเจ้าขอการช่วยเหลือ ความสิ้นหวังเนี่ยจะนำเราไปสู่การอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า แล้วก็การนำของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราได้พักสงบในพระองค์ เมื่อเรายอมให้พระเจ้านำชีวิตของเรา พระองค์ก็ทรงทำให้ ความหิวของเราหายไป เพราะพระองค์จะเข้ามาเติมเต็ม ในชีวิตของเรา นะคะเราตอบสนอง พระวจนะตอนนี้ด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงนำใจของ พวกเราให้กลับมาระลึกถึงพระเมตตาของ พระเจ้า ให้มีโอกาสที่จะหันกลับมาเชื่อฟัง คำสอนความจริงของพระองค์ อีกครั้ง และได้นำใจของเราให้เข้ามาอธิษฐาน ขอการทรงนำและขอการช่วยเหลือจากพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงนำข้าพระองค์ให้พบกับพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นอาหารและน้ำแห่งชีวิต ผู้ทรงทำให้ข้าพระองค์อิ่มเอมในพระองค์ ขอทรงสงวนข้าพระองค์ไว้จากการมองหาความอิ่มเอมจาก ที่อื่น อธิษฐานทูลขอต่อพระบิดาเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ